สบายดีอีกรอบมาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้ยายอ้วนสีขัวกินถ้าเบิ่งโลดพี่น้อง
มันคือหมูนี่พี่น้องเอ้ยมีแต่นางมันพี่น้อง
มีแต่นาง
อุ้ยไผบ่เคยกินนี่
แกงยังแม่นะ
แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกอีกปอตัวพอ แกงเห็ดปวกใส่หยังอะนะใส่กุจี
<laughs>
ได้หลายเติบพี่น้อง
แนวกินพี่น้อง
แกงหน่อไม้
ตัวนี้ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
ตอนนี้
ฮ้อน
ตัวนี้สิขัว
ตัวนี้สีขัวตัวนี้แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวก
เห็ดปวกก็ออกแล้วพี่น้อง
หากำลังออกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเทียงไห้เทียงหน้า
มันนี่หลายเมนูเลยยายอ้วน
นี่
สีขัวพี่น้องล้างแล้วก็ขัวถ้าเบิ่งแล้วแซ่บ
ลูกดี มันคือไงมันคือซ่อม
ขัวแมงอ่วง ตัวนี้แกงเห็ดปวก
แมงอ่วง
แมงตะโอดห้อง ตัวนั้นกำลังสิเลาะ
ยังโทรศัพท์ ลงซื้อเอาคอยบ่
แมงขนูน แมงจีนูน
มีทั้งแมงจีนูนมีทั้งแมงอ่วงพี่น้อง
พี่น้องเนี่ยอ้วนไปเยื่องกุจีกินข้าวแล้ว
เป็นยังกุจี
กุจีลายเนาะ
จีลาย
กินแต่ธรรมศาสตร์ของบ้านนอกกินกุจีแมงขนูน แมงอ่วงแกงหน่อไม้ เฮ็ดออกกินแต่เฮ็ดเลย จะหน่อยก็เฮ็ดก่อ
มาเด้อหมุดเจ้ามากินแกงเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ แกงเห็ดปวกอันนี้ต้มหน่อไม้ไว้แกงอันนี้สิขัวแมงอ่วง แมงจีนูน
เบอร์ไพ่ 60เนี่ย
แซ่บ พอ มื้อนี้หลายเมนูเลยพี่น้องยายอ้วน
ของข่อยบ่
มากินนำกันเด้อเบิดสุขุสุคน
เบอร์ไพ่ 60เนี่ยนะ
บ่แม่นห้องตารางบ่
โพดโพว่าฮ้อนพี่น้อง พอ
เก็บห้องได้ฮะ
วันใหม่เจ็บท้องอีก กินแกงเห็ดปวกหลายไปจากแบบ
เบิ่งพี่น้อง ทอดอะไร หัวกิน แซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้โห
พอได้กินนี่ติดใจแน่นอน แกงเห็ดปวกกับฮ้อนๆนั่นนี่ ทีนี้สิเป็นเยี่ยงแม่งอันกุจีมาแกงใส่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อหมุดจอเด้อพี่ เห็ดปวก
เห็ดปวกปี
ปวกปี
เหนื่อย กอกำก้อย
ปวกทอดเลย
ขัวไปทอดพี่น้องขัวธรรมชาติ
ขัวพี่น้องขัว
บ่ว่างอีก
มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้ กระป๋อมก็ใหญ่อยู่เนี่ยนะในขอ
มือจะปิ้งก้อย
โอ้ยตัวเดียวก็สิก้อย
นัว เรื่องของก้อยแล้วพอ
ปล่อยสิไปเยื่องกุจีมาให้กิน กินกุจีอยู่ในขี้คุ้ยขี้งัว
ทอดแล้วก็เบ่งอึ่งลืงนะพี่น้อง
อันขาวๆก้นตุ้นๆนี่พี่น้องมีแต่มันเพิ่นนี่
แซ่บ
ลุงงงละป่นจะนำละลายกินเบิดมือ
โอ้ลุงงงแล้วป่นได้หักกูน่ะบ่กินป่น กินต้องกินขัวเนี่ย
หมอแสงว่าเห็ดข้อไก่ข้อกามเล่าว่ากินเขาน้ำเหล้าบ่ได้
แล้วป่น
ตำมะฮุ่งใส่น้ำ
อันนี้ถูกกินเถื่อละบวงละคนกินประหยัดเนาะ เถื่อละสองบวงร้านกินบ่อิ่ม
โอ้โถเบ่งหลวงเราพี่น้อง จิหล่อปลาก็มี
จนในกิโลป่า
แซ่บมันอีกอันนี้
ตัวนั้นแหละมันแซ่บ
โอ้
บักอันนั้นนะ ได้มันว่า ได้400-500ไปเลยในดอนหน้าพ่อใหญ่พวงมันว่าเอาดอนเดียวนะ
แมงจีนูนนี้ แมงขนูน
ดอนหน้าเขานี่
ไม่ยัง เจ้าไป
วันใหม่เจ็บท้องเลยเสียไป
วันใหม่เจ็บท้องเลยพี่น้อง
โอ้
เออ
เสียไปหาหมอบ่
มันกินละหั่นน่ะ
เครื่องเห็ดปวกก็แซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เมาเลยนั่นน่ะ
มีแต่แนวแซ่บๆ โอ้
ไก่ติ๊กก็ห้องเยียบเยียบ
มันเมา
เล่นไปนะคน
คั่วออกมาหน้าตาสิน่ากินนำแน่
แบบเบิด
แบตข่อยนะมันบกุ้มข่อยยังว่าโอ้ยอยากดับมันก็ดับเองโลด คันได้ดับแล้วเปิดก็บ่ขึ้น ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเหือน้อยเหือย่างฝนตกแล้วก็อากาศเย็นลงแน่ มีแห้งแน่ ฮ้อนแล้วยายอ้วนนี่ก็อยู่ยาก เช้าแล้วไปเงื่อนกุจีต่อ จะสิมาอาบน้ำ นอน
วันหน้ามันอยู่กินเขาเลยบอก
ถือไข่ลูกหนึ่งเพื่อกินอยู่เพื่อน กันใหม่
มีแต่ตัวตึงๆ
ใช่สิสุกเลยพี่น้องเลย สิได้กินเลยแหละ
อ๋อแซ่บแท้ๆพี่น้องอันนี้นะ ให้มากินนี่ยกมือโลดยกนิ้วโลดแซ่บปะเรียร้อน
มีแต่นางใหญ่ๆ
พอแล้ว
พอแหละ หิวเลย หิวข้าว้
สุกแล ว
สุกแล้ว
นี่
เอาถ้วยมา ตักแกงเห็ดกับ
อันนี้ใส่แมงอ่วง เทเลย อันนี้ใส่แกงเห็ด เทียงไห้เทียงนาพี่น้อง นี่ ของแซ่บ
ตอนนี้ก็ตักเบิดทีเดียวเลย ของแสบคือกันอีก
นี่ โอเคพี่น้องวันนี้บ่าวแพงสิจบคลิปกินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อหมุดจอหมุดจอ แซ่บคักขนาดมีแต่แนวแซ่บๆสบายดีเบิดสุขุสุคน